สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้ต้องออกนอกเรื่องอีกทีแล้วนะครับ หัวข้อเรื่องคนที่ยำเกรงให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันสำหรับ หัวข้อเรื่องคนที่ยำเกรงพระองค์แล้วอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ที่เมืองไทยนะเป็น วันอาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นอาทิตย์แรกของการนมัสการ ขอบคุณพระเจ้าที่เทศนาไม่จบครับ เรื่องยังมีอยู่นั้นค้างอยู่มาต่อหัวข้อวันนี้ครับแล้วก็ถือว่าเป็นการอวยพรอาทิตย์แรกของปีด้วยนะคุณคงจะเป็น วันจันทร์แล้วนะครับ ครับสดุดีหนึ่งร้อยสิบห้าข้อสิบสองถึงสิบสามนะครับหัวข้อคนที่ยำเกรงผมจะเปิดตัวอย่างคนที่ยำเกรงพระเจ้าให้ให้เห็นนะครับ เห็นชื่อไหมครับ คนที่ยำเกรงพระเจ้าไล่ขึ้นมาเลยครับตึ๊ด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 แต่ละคนเขียนเข้ามานะครับแล้วยังไม่หมดนะ ยังมีอีกนะครับ แต่ละคนเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าเรามาดูพระคัมภีร์กันครับ คนที่ยำเกรง พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่า ท่านทั้งหลายผู้ยำเกรงพระองค์จงวางใจในพระยาเวห์พระองค์เป็นความช่วยเหลือและโล่ของเรา พระยาเวห์ระลึกถึงเราและจะอวยพรเรา พระองค์จะอวยพรอิสราเอลประชาชนของพระองค์ พระองค์จะอวยพรครอบครัวของอาโรน พระยาเวห์จะอวยพรคนที่ยำเกรงพระองค์ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือผู้น้อยครับ วันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงคุณครับเป็นพรในอาทิตย์แรกเลยถ้าคุณได้มานมัสการพระเจ้าถ้าคุณยังไม่ได้มานมัสการพระเจ้าวันนี้คุณได้มาเข้าเฝ้าพระเจ้าครับ พระเจ้าจะอวยพรคนที่ยำเกรงพระองค์ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือผู้น้อยครับ พระเจ้าระลึกถึงคุณครับพระเจ้าจะอวยพรคุณพระเจ้าจะอวยพรประชาชนของพระองค์พระองค์จะอวยพรในครอบครัวของคุณ เพราะว่า คุณยำเกรงพระเจ้าครับวันนี้จึงถามเราว่าเรา อยากจะเป็นถูกไหมครับและเรากำลัง เราเป็นพวกถูกเทรนมาเพื่อเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าครับ คุณเข้าเฝ้าพระเจ้าคุณแสดงความยำเกรงพระเจ้าต่อพระองค์คุณใช้เวลาที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าคุณแสดงความยำเกรงคุณต่อพระองค์และวันนี้พระคัมภีร์บอกคุณครับว่าพระเจ้าระลึกถึงคุณ พระเจ้าจะอวยพรประชาชนของพระองค์ พระเจ้าจะอวยพรคุณครับ ดังนั้นขอให้เป็นพระพรใน ต้นปีเลยนะเอาให้มันแบบว่ากระหน่ำกันไปเลยรับพรกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆครั้งเราเอง อยากได้พร และเรารู้ว่าพระพรอยู่ที่ไหน เราต้องเข้ามาและเราตักตวงพระพรนั้นไปครับ ดังนั้นปีนี้ครับ เชื่อว่าพระเจ้าจะนำคุณ ผมไม่คาดหวังนะว่าปีนี้จะดีไปกว่านะครับ เพราะว่าทุกอย่างเมื่อเข้าใกล้วันสุดท้ายแล้ว สภาพแวดล้อมสังคมจะต้องเสื่อม แล้วก็สงครามก็คงเกิดขึ้นในทุกๆที่ เรื่องต่างๆที่เราแก้ไม่ได้ และมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวเราไป เราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านั้น แต่ส่วนชีวิตของเราครับ เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าครับ แล้วเราก็ฝึกด้วยการมาเข้าเฝ้าพระเจ้าครับ ฝึกด้วยการที่จะแสดงตัวให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นคนที่ถูกเทรนมาครับ ที่จะเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า และในปีนี้เป็นอีกปีที่เราเข้าใกล้ เข้าใกล้มากขึ้น มากขึ้น จนเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเราเองเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยเราหนุนใจเราให้เรารู้ว่าเราเข้าใกล้ได้มากขึ้นแล้ว และปีนี้เราขยับขึ้นมาอีก ที่เราจะเป็นคนนั้นที่พระเจ้าทรงอวยพร และเราได้รับพระพรของพระองค์อย่างเต็มที่ เราจึงอดไม่ได้ที่อยากจะแบ่งปันพระพรนั้นต่อไปให้กับทุกๆคน และเราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ